สวัสดีค่ะ พ้อกันกับอันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีสุขุสุขคนเนาะค่ะมาพบมาพ้อกันกับอันอีกแล้ว มื้อนี้อันสิพา มาเมืองอันนั้นบึ้งกบของสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะหนองกบของสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ แต่ว่านี่หน้าหนาวอันบ่ฮู้ว่า มันสิมีว่าหน้าร้อนอะ ปีนั้นอันมาหน้าร้อนหลายหลายเนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นอันสิพาขึ้นไปเมืองกันวิวข้างบนกันเนาะค่ะเนาะ เราจะอันกับสิพาย่างไปเมืองบึ้งกบเนาะค่ะ อันนั้นคุณสามีอัน นี่อันสิย่างขึ้นไปในนี่เนาะค่ะเนาะข้างบนสิพาไปเมืองวิวก่อนอันดับแรกเลยเนาะค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนนะคะเนาะสบายกันดีบ่ค่ะอันจะสบายดีเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ที่เห็นเนี่ย อันข้างในมันเป็นรังผึ้งเนาะค่ะ เนี่ยย่างขึ้นไปข้างบน สามีอัน ย่างขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะค่ะอันสิพาไปเมืองวิวก่อนเนาะค่ะเนาะ วิวอันแม่น้ำไล่เนาะค่ะ อันนี้ก็บ่ไกลจากบ้านอันปานใดเนาะค่ะเนาะอันประมาณ10 นาทีขับรถยนต์มาเนาะค่ะเนาะ มันย่างประจำหน้าฮ้อนงามงามเลยเนาะค่ะ อันนี้มันบ่ทันเข้าหน้าฮ้อนเลยเนาะค่ะ นี่พายางขึ้นมาเมืองวิวข้างบนกันเนาะค่ะเนาะ นี่ วิวแม่น้ำ วิวแม่น้ำไล่เนาะค่ะเนาะโอ้ นี่อันสิย่างไปทางนี้ล่ะจักหน่อยเนาะบึ้งกบมันสิข้ามสะพานไปไม่หันแม่นบ่ ข้ามสะพานไปก็สิเป็นบึ้งกบอยู่แถวนั้นเนาะค่ะ สิพาย่างไปเมืองบึ้งกบเนาะค่ะเนาะ พาเมืองวิวข้างบนก่อน วิวงามเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะข้างบน หน้าฮ้อนงามงามเลยเนาะค่ะมีดอกไม้มีหยังออกนำแบบนี้ คนก็หลายมาย่างหลายเนาะค่ะเนาะหน้าฮ้อน ไปค่ะเดี๋ยวอันสิพาลงไปย่างไปทางพุ่นเนาะค่ะย่างไปทางพุ่นแล้วก็ ข้ามสะพานไปเมือง หนองกบกันเนาะ พาย่างเมือง ข้างๆแม่น้ำกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็สิย่างไปทางพุ่นทางสะพานทางพุ่นเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ต้นไม้อันนี้ มันตายหรือว่ามันหยังเนาะ ฮะ แม่ คือต้นไม้ตายนี่เนาะค่ะแต่มันก็ยังยืนต้นอยู่ โอ้ย <laughs> พ้อนกเป็ดน้ำ สี่โต โอ้ทั้งปุ่นกับบักหลายนี่เนาะค่ะนกเป็ดน้ำแต่ว่าแนมบ่เห็นดอก น้ำใสดีคักเลยเนาะค่ะเนาะตรงเนี้ย นี่ น้ำใสคักใสแน่เนาะค่ะ หน้าฮ้อนก็สิมีคนลงเล่นได้เนาะค่ะเนาะ ช่วงหน้าฮ้อน แม่นกเป็ดน้ำงามเนาะค่ะเนาะ อุ้ยฝุ่นนกเขาคือนกหยางฟางฝุ่นเนาะค่ะฝุ่นสองโต แต่เพื่อนๆก็สิแนมบ่เห็นดอกตัวน้อยๆหั่นมันไกลฝนเนาะค่ะ ฟังฝุ่นนกเป็ดน้ำหลายเนาะค่ะเนาะ น้ำใสใสเนาะค่ะเพื่อนๆบางทีล่ะ ใส น้ำใส โอ้รถไฟกับแลนมาพอดีจังหวะงามคักเลย <laughs> ธรรมชาติสวยงามเนาะค่ะเนาะ คนมักธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเขามาสองอันกะ แวะมาติดตามได้เนาะค่ะเพราะว่า อันมักธรรมชาติอันสิพา เวลามีเวลาว่างอันก็สิออกไปย่างเล่นชมธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะ อากาศบ้านเขาอากาศดีดีเนาะค่ะเนาะอากาศบ้านเขา อากาศดี บ่ค่อยเป็นไข้เป็นหยังดอกเขาสิเป็นแน่ก็เป็นหวัดแน่นิดน้อยเนาะค่ะอากาศดีดีบ้านเขา เมืองตีละน้ำใสใสหนาฮ้อนแห้งใสกว่านี้เนาะค่ะเนาะน้ำ แน่ นี่ ปลามีเด้ค่ะนี่ปลามีเด้ปลาน่ะ บางหันอันมาหนาฮ้อนเนาะมันย่างเล่นกับแฟนปลาตัวบางใหญ่หนึ่ง โอ้ยลอยกันเป็นกลุ่มเนาะค่ะเนาะ อันว่า โอ้คันอยู่บ้านเฮาบ่เหลือเนาะนี่เนาะ ปลาหลายปานนี้ <laughs> อันเห็นนั่นคนเขามาตกเบ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ พวกเขามาตกเบ็ดก็มี อ้าวตัวนี้คืออยู่ผู้เดียวเนาะเป็ดเป็นน้ำนกเป็ดน้ำตัวนี้คืออยู่ผู้เดียวเนาะ หมู่ไปใส่เมื่อเนาะนี่ เจ้าคืออยู่ผู้เดียวเนาะ แน่น้ำไหลเนาะค่ะน้ำมันก็เลยใสมันไหล คันน้ำนิ่งมันพอใสเนาะค่ะ นี่ อันก็สิพาย่างขามสะพานไปนี่เนาะค่ะเนาะ ย่างขามสะพานไปเมืองบึ้งกบน้องกันเนาะค่ะ โอ้ยเป็นจังไดกันเนาะค่ะสบายกันดีบ่เนาะสุขุสุขคนเนาะ น้ำมูกอันกะสิไหลแน่น้อยเนาะค่ะมันหนาว <laughs> บ่ได้เศร้าหนาวเพราะเทื่อเนาะค่ะเนาะ เอ้ยจังแม่น แหน่ผ้าเมืองน้ำไหลเนาะค่ะเนาะงาม คันบ้านเฮาก็เขาสิมาหาตกเบ็ดตกปลากันดีเนาะนี่ ปลาก็มีเนาะปลาตัวใหญ่นึง พูนเห็นอยู่ลิบๆไล่ๆอยู่ใช่ ผู้ใหญ่นิกเด้อนั่นเดินย่างไปก่อนนะ <laughs> เบิ่งอันพาเบิ่งน้ำไหลก่อนแป๊บนึงเนาะค่ะ น้ำไหลกับวิวสะพานข้ามสะพานใหม่เนาะค่ะงามๆเนาะค่ะเนาะ ไปย่างต่อเนาะค่ะย่างต่อ ย่างต่อเดี๋ยวพาไปย่างไปเมืองบึ้งกบเนาะค่ะเด้ออย่าพาไปไสเด้ออันสิพา ย่างไปเมืองบึ้งกบนำกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ยแดดออกแน่เนาะค่ะนิดหน่อยมื้อนี้บางทีแดด โอ้ยมักคักเลยอัน ธรรมชาติจังสี งามอีหลี อากาศก็ดีคักเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เนี่ยเอาธรรมชาติต่างจังหวัดสวิตเซอร์แลนด์มาฝากเพื่อนๆกันเนาะค่ะเนาะ เนี่ยรถแล่นข้ามสะพาน ไปย่างต่อย่างต่อ อันให้มึง ทางน้ำไหลไปน้อยๆ น้ำใสดีคักเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดีๆเด้อค่ะเนาะเพื่อนๆน้ำใสใสเด้อค่ะใสคักใสแน่ เอาไปบ่ทันหอดใสแล้วนะคะ ก็นี่แหละอยู่แถวนี้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่ไกลเดี๋ยวก็ฮอดบึ้งกบแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ย่างมันไม่นี่ หน้าฮ้อนอันสิพามาย่างเนาะค่ะเนาะอันมักหมองนี้แห้งๆงามอีหลีแถวนี้หน้าฮ้อน แต่ดีช่วงหน้าหนาวมันก็ยังงามอยู่เนาะค่ะเนาะ ทางนี้บ่ไหลแห้งมันไดน้ำ ทางนี้มันจะเขาสิเกินกันไว้แน่เนาะค่ะ เนี่ยเฮ็ดสะพานใหม่ย่างงามเลยเนาะค่ะ ดิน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  ธรรมชาติสวยงามเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติบริสุทธิ์ โอ้ยเห็นนกอันนั้นบ่ค่ะเพื่อนๆนกอันนั้นไหม นกแอนนกขาวๆคอยาวเห็นไหมคุณเด้อ โอ้ยยืนอยู่ตัวหนึ่งมันอยู่ไกลพุ่นเนาะค่ะ จับอยู่คอนใหม่พุ่นอยู่ผู้เดียว ก็อยู่ผู้เดียวเนาะนี่ พี่น้องบ่มีบ่ก็อยู่ผู้เดียว อากาศดีข้างนอกค่ะเพื่อนๆดีคัก ดีคักดีแน่เนี่ย ฟาร์มเขากำลังเริ่มปลูกของเนาะค่ะ เริ่มไถ เริ่มปลูกของอากาศดีขึ้นแล้ว งามเนาะค่ะเนาะ บางทีเสียงนกเจียวจ้าวเจียวจ้าวอยู่ เสียงกาก็มีเสียงนกก็มี เดี๋ยวอีกบ่โดนก็ฮอดบึ้งกบแล้วค่ะเพื่อนๆนี่พาไปไสเนาะไปเบิ่งบึ้งกบนำกันก่อน บึ้งกบสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะนี่อีกแป๊บเดียวก็ฮอดเนาะค่ะเนาะ สวิตเซอร์แลนด์ก็มีกบด้วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่อันย่างมาฮอดแล้วฮอดบึ้งกบล่ะ ถ้าฟังเด้อ พูน มูเจ้าได้ยินบ่เสียงกบฮ้อง หน้าฮ้อนหลายหลายเนาะค่ะบึ้งกบเนาะ แต่หน้าหนาวมันก็สิเข้าง่ายหรือว่าจั่งใดอันก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะ <laughs> บ่ฮู้เลยเรื่องกบฮู้แต่กิน นี่ในสานี่หลายหลายอันสิพาไปเบิ่งบึ้งน้อยมันนำเนาะ แต่มันไหนเขาอนุรักษ์เนาะค่ะเนาะ หน้าฮ้อนมานี่แอบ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 เต็มอยู่เนาะค่ะ นี่มีหอคอยให้ขึ้นไปเบิ่งกบนำเนาะค่ะ อิหยังล่ะนั่นขาวๆอยู่ทางนั้น นกว่านั่นไปเกาะอยู่ในหอคอยน่ะนกเป็นย่างขาวใหญ่ เห็นหอคอยอย่างงามเลยเนาะค่ะ อ๋อสงสัยเป็นไอ้นกแบบว่ารูปปั้นเนาะค่ะ นี่บึงกบสวิตเซอร์แลนด์มาฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ งามบ่ค่ะงามเนาะ งามกบก็หลายแล้วเนาะค่ะ กบหลายอีหลีได้อันมาหน้าฮ้อนปีที่แล้วได้อันสิพาเมืองอีกหน้าฮ้อนงามงามหน้าฮ้อน เนี่ยเบิ่งติล่ะเขาเฮ็ดสะพานขึ้นไป งามคักเลย แล้วก็เฮ็ดอัน แบบว่าอนุรักษ์กบไว้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งก่อนอันสิย่างไปทางพุ่นอันสิพาย่างเบิ่งทางนี้ก่อนนี่ บึ้งน้อยๆนี่นี่เนาะค่ะเนาะนี่น้องน้อยๆนี่นี่นี่ มาหน้าฮ้อนเนาะกบเต้นจวดจัดจวดจัดมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะค่ะ เต้นลงเนาะค่ะเนาะ เนาะ กบมันสิอยู่ในสาลายข้างล่างนี่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันเข้าง่ายหรือว่าจั่งใดอันก็บ่ฮู้คือกัน นี่นี่นี่น้องนี่แหมน้องนี่ หลายหลายอันว่าหน้าฮ้อน เดี๋ยวอันสิพามาเที่ยวใหม่เนาะหน้าฮ้อนเนาะ อันว่าช่วงนี้กบมันเข้าง่ายเอ้ยนี่ กบหลายเขาเลยเต้นจวดจาดจวดจาดจวดจาดลง โอ้ยกบเขาง่ายแล้วบ่เห็นกบพอโต เดี๋ยวอันสิพามาเมืองใหม่เนาะค่ะหน้าฮ้อนเนาะ นี่ กบหลายหลายที่น้องนี่ กบเขาง่ายเนาะค่ะ นี่ เบิ่งติล่ะเขาเฮ็ดรูปกบไว้ หม้องอนุรักษ์กบของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะหม้องนี้เนาะ นี่ สวัสดีค่ะ ตาฮักอีหลี <laughs> เขาใส่ไม้แกะสลักเนาะค่ะ นี่ นี่ บึงนี่กับบึงกบคือกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเขาเฮ็ดหอคอยขึ้นไปไว้ให้คนมาชมวิวเนาะ Darling, I can walk one second little bit. อันสิพายางขึ้นไปเมืองข้างบนเนาะค่ะเนาะกบเขาง่ายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหนาฮ้อนอันสิพาเมืองใหม่เนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวพายางขึ้นไปเมืองวิวข้างบนก่อนเนาะค่ะ หนาฮ้อนหลายอีหลีอันรับประกัน100%เลย พามาเมืองอีหลี งามคักงามแน่ หนาฮ้อน กบก็หลายเนาะ แม้เขาเฮ็ดหอให้ขึ้นไปเมืองชมวิวก็งามเจ้าว่าเนาะ คนบ่ค่อยมาหลายเนาะค่ะมันยังหนาว หนาฮ้อนคนแตกจวดสวดอยู่เนาะค่ะ มันนี่หมองย่างหลายพุ่นเนาะค่ะประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะเฮ็ด หมองให้ย่าง พูดสามีสวัสดีครับ <laughs> พาชมวิวรอบๆ น้องกบก็งามเจ้าว่าเนาะค่ะ เขาเฮ็ดได้งามอีหลีเนาะค่ะเนาะ อนุรักษ์น้องกบ อนุรักษ์ธรรมชาติ บ้านเฮาก็เดี๋ยวโอ้ย บ่ได้อนุรักษ์ดอกเนาะค่ะสิจับกินหมดล่ะ <laughs> จังพ่ออันว่าเมือง เอาไว้หยังขาวๆเขาเห็นนกกันนั้นไว้ตั้งไว้ เฮ็ดงามอีหลีเนาะค่ะเนาะหอขึ้นมาชม หนองกบชมวิวชมหยัง พูน น้ำ ไหลไปต่อแม่น้ำไล่เนาะค่ะมันอันยางมากเลยค่ะ ไปอันสิลงก่อนคุณสามีเยื่นถ่า <laughs> เดี๋ยวหนาหอนอันสิพามาเมืองกบไหมเนาะค่ะกบมันเขาง่ายหมด กบมันเขาง่ายมันเลย <laughs> กบเขาง่ายหมดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันสิไปย่างต่อกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าต้องย่าง2 ชั่วโมงเนาะค่ะพาคุณสามีย่าง2 ชั่วโมง ค่ะ จากไหนก็ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะสำหรับผู้ที่ติดตามสุกูสุคนเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ที่เขามาให้กำลังใจอันสุกูสุคนเนาะค่ะ <laughs> ที่ไหนค่ะพอกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะรักษาสุขภาพเนาะค่ะขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมวิดีโอนะคะเนาะขอบคุณค่ะ